ไปเดินดูนะคะว่าเขาทำกันอะไรกันบ้างตอนนี้มีตลาด นี่ขายเสื้อผ้า นี่ขายน้ำอ้อย เป็นศาลปู่ศรีบุญเฮือง ปู่ศรีบุญเฮือง สวยมาก พระแก้วมรกต คนเยอะ อยู่ข้างล่างก็มี นอนรอกันใต้ร่มไม้
เท่าไหร่ครับพี่